เราก็ยังอยู่ในเรื่องของรากที่ n ของจำนวนจริงนะคะ เรารู้บทนิยามนะคะของการหารากที่ n แล้วนะคะ ก็คือ y ยกกำลัง n เท่ากับ x นะคะ เสร็จแล้ว เราจะหา ค่าหลักนะคะของ รากที่ n นะคะ โดยใช้บทนิยามที่สี่นะคะ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริง นะคะ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริง n ก็ยังต้องเป็นจำนวนเต็มบวกที่มากกว่าหนึ่งแล้วนะคะ y เป็นค่าหลักของรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขสองข้อนะคะ ก็คือข้อแรก y เป็นรากที่ n ของ x นะคะ ข้อที่สองนะคะ เอา y คูณกับ x แล้วต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ หมายความว่า หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่า นักเรียนจะต้องหา ราก ก่อน หารากที่ n ของ x ก่อนนะคะ พอได้รากที่ n แล้ว เอาจำนวนนั้นอะไปคูณกับ x นะคะ ถ้าคูณกับ x แล้วมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แสดงว่าจำนวนนั้นคือ ค่าหลักของรากที่ n ของ x นะคะ มาดูตัวอย่างที่สิบนะคะ ข้อที่หนึ่ง ค่าหลักของรากที่สี่ของสิบหก คือเท่าไหร่นะคะ ขั้นแรกเลยก็ต้องหารากที่สี่ของสิบหกนะคะ รากที่สี่ของสิบหกก็คือ สอง สองยกกำลังสี่เท่ากับสิบหก และ ลบสองยกกำลังสี่เท่ากับสิบหกนะคะ แสดงว่ารากที่ n ของรากที่สี่ของสิบหก นะคะ รากที่สี่ ของสิบหกคืออะไรคะ บวกลบสอง ค่าหลักมีสองเงื่อนไขก็คือเป็นราก ที่ n ของจำนวนนั้น ข้อที่สอง เลือก ค่ารากมาคูณกับจำนวนนั้นแล้วต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์นะคะ จำนวนแรกสมมติว่าเราเลือกลบสองคูณกับสิบหก ลบคูณบวกได้ลบ น้อยกว่าศูนย์ นะคะจำนวนที่สอง สองคูณกับสิบหก บวกคูณบวกนะคะก็ได้บวกมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นนะคะ เราเลือกได้แล้วนะคะอันนี้ อันนี้ลบสอง ไม่ใช่นะคะลบสองตัวนี้ไม่ใช่ ส่วนสองตัวนี้คูณแล้วคูณกับสิบหกแล้วมันมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้น สองนะคะ สอง เป็น ค่าหลัก นะคะ ของ ราก ที่สี่ของอะไรคะของสิบหก อ่ะข้อที่สองนะคะ ค่าหลักของรากที่สามของลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่าหลักของรากที่สามของลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ก็จะต้องเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ หารสั้นนะคะ ลงท้ายด้วยห้าลงท้ายด้วยศูนย์เอาเลขห้าหารนะคะ เพราะฉะนั้นห้า ห้าอะไรได้สิบสองก็คือห้า สองเป็นสิบ สิบสองลบสิบเหลือสองใช่ไหมคะ ก็เป็นยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือห้ายกกำลังสาม แต่เนื่องจากว่ามันเป็นลบนะคะ มันเป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้นเราปรับฐานให้เป็นลบห้ายกกำลังสามเท่ากับลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้นะคะ ดังนั้น ลบห้าเป็นอะไรคะ เป็นรากที่สามของลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ การจะเป็นค่าหลักจะต้องมีสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกเราหาได้แล้ว เป็นรากที่สาม ลบห้าเนี่ยเป็นรากที่สามของลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เงื่อนไขที่สอง เราก็จะต้องเอาลบห้าคูณกับลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์หรือไม่นะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบก็คือจะต้องเอาลบห้านะคะคูณกับลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ลบคูณลบได้บวก เพราะฉะนั้นถือว่ามากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้แล้ว ดังนั้น ลบห้าเป็นค่าหลักของค่าหลักของรากที่สามของลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ข้อที่สาม ค่าหลักของรากที่สี่ของลบสิบหกนะคะ ค่าหลักของรากที่สี่ของลบสิบหก เราจะเห็นว่ารากที่สี่ของสิบหกคือสองยกกำลังสี่แล้วเท่ากับสิบหก ลบสองยกกำลังสี่แล้วเท่ากับสิบหกนะคะ เราไม่สามารถหาจำนวนที่ยกกำลังคู่แล้วเท่ากับลบสิบหกได้นะคะ แล้วก็ในนิยามการที่เราจะหารากเราจะสังเกตว่ารากที่เป็นรากคู่จำนวนที่เราจะต้องเอามาหานะคะจำนวนจริงที่เราจะต้องหารากที่ n เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนจำนวนเต็มจำนวนบวกเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สามนะคะไม่มีค่าหลักนะคะไม่มีค่าหลักของรากที่สี่ของลบสิบหกในระบบจำนวนจริงนะคะ ไม่มีค่าหลักนะคะของรากที่สี่ของลบสิบหกในระบบจำนวนจริงนะคะอาจจะมีในระบบจำนวนอื่นนะคะต่อไปเราก็จะคำนวณนะคะจำนวนที่อยู่ในรากที่ n นะคะโดยใช้ทฤษฎีบทที่สี่บทที่ห้านะคะจำนวนบางจำนวนนะคะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังแล้วมีเลขชี้กำลังเท่ากับ n ได้นะคะเราก็เลยจะต้องใช้เครื่องหมายกรณแทนนะคะอย่างเช่นจะหารากรากที่ห้าของสามนักเรียนไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเท่ากับห้าคำนวณแล้วได้เท่ากับสามนะคะนักเรียนก็เขียนกรณที่ห้าของสามอย่างนี้ได้นะคะพอเขียนเป็นกรณที่ห้าของสามนะคะมันก็เป็นจำนวนจำนวนหนึ่งเหมือนกันที่สามารถเอามาคูณแล้วก็เอามาหารได้นะคะเราก็เลยจะต้องใช้ทฤษฎีบทที่สี่แล้วก็บทที่ห้านะคะทฤษฎีบทที่สี่บอกว่าให้ x และ y เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มบวกที่มากกว่าหนึ่ง x และ y มีรากที่ n นะคะจะได้นะคะกรณที่อ่านว่ากรณที่ n ของ x คูณกรณที่ n ของ y เท่ากับนะคะกรณที่ n ของเราก็เอา x คูณ y เข้าไปคูณกันในกรณนะคะทีนี้นิดนึงนะคะเนื่องจากว่า n ตัวนี้มันมีทั้งเลขอะไรคะเลขคู่แล้วก็เลขคี่นะคะในการที่จะหารากที่ n มีเงื่อนไขนิดเดียวคือการที่นักเรียนจะหารากคู่นะคะ x และ y ที่อยู่ในเครื่องหมายกรณจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะแต่ถ้า n เป็นเลขคี่นะคะจำนวนเต็มลบก็คำนวณได้นะคะทฤษฎีบทที่ห้าก็เหมือนกันนะคะก็คือกรณที่ n ของ x หารหรือจะเขียนคำว่าส่วนก็ได้นะคะส่วนกรณที่ n ของ y จะเท่ากับกรณที่ n นะคะแล้วก็ x ส่วน y ในกรณนะคะมีเงื่อนไขเดิมนะคะ x กับ y ที่อยู่ในกรณถ้า n เป็นเลขคู่จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างที่ สิบเอ็ด นะคะ จงหา square root หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็เขียน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ให้เป็นเลขยกกำลังนะคะ ก็คือ square root ห้า ยกกำลังสาม แต่เนื่องจากอันนี้เป็นกรณที่สอง เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็น ห้า ยกกำลังสองคูณกับห้า ห้า ยกกำลังสองคือห้า กรณที่ห้า ยกกำลังสองคูณกับ square root ห้า นะคะ จำนวนแรกถอดออกมาได้เป็นห้านะคะจำนวนที่สองติดไว้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สอง กรณที่สามของแปด นักเรียนก็ต้องเขียนแปดให้เป็นเลขยกกำลัง เลขแปดคือสองยกกำลังสาม จะเห็นว่าเลขชี้กำลังที่อยู่ในเครื่องหมายกรณกับอันดับของกรณมีค่าเท่ากัน เพราะนักเรียนก็ถอดกรณออกมาได้เลยก็คือสอง ข้อที่สาม กรณที่สามของแปดสิบเอ็ด อ่า แปดสิบเอ็ด เมื่อกี้เราคำนวณทดไปแล้วนะคะ ก็คือ สาม สาม ยกกำลังสี่ แต่เนื่องจากว่าเราต้องเปลี่ยนเลขชี้กำลังที่อยู่ในเครื่องหมายกรณให้เท่ากับอันดับของกรณ เราก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ กลายเป็น สาม ยกกำลังสาม คูณกับสาม แล้วก็ใช้ทฤษฎีก็คือ กรณที่สามของสามยกกำลังสาม คูณ กรณที่สามของสาม นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เราจะเห็นว่าเลขชี้กำลังกับอันดับของกรณเท่ากันแล้วนะคะ ก็ได้เป็นสาม คูณกับกรณที่สามของสาม ต่อข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ลบหนึ่ง กรณที่ห้าของลบหนึ่งก็เท่ากับ กรณที่ห้าของลบหนึ่งกำลังห้า จะเห็นว่าเลขชี้กำลังกับอันดับของกรณเท่ากันแล้วนะคะ ก็ได้ผลลัพธ์ก็คือลบหนึ่ง ข้อที่ห้านะคะ กรณที่สี่ของสิบหก กรณที่สี่ของสิบหกก็คือ กรณที่สี่ของสองยกกำลังสี่ เลขชี้กำลังที่อยู่ในกรณกับอันดับของกรณเท่ากันละ เพราะก็คำนวณค่าถอดกรณได้เลยก็คือสอง นะคะ ส่วนข้อที่หก ข้อที่หก ลบ หนึ่งพัน อ่าลบ หนึ่งพัน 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 ก็คือสิบ คูณสิบ คูณสิบ เพราะฉะนั้นถ้าลบ หนึ่งพัน ก็คือลบสิบคูณกันกี่ตัวคะสามตัว ดังนั้นกรณที่สาม ของลบ หนึ่งพัน ก็คือ ลบสิบยกกำลังสามนะคะ เลขชี้กำลังกับอันดับของกรณเท่ากันละ เพราะนั้นก็เลยได้เท่ากับ ลบสิบ อ่าตัวอย่างที่สิบสองนะคะ เราจะเขียน จำนวนที่กำหนดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ อย่างตัวอย่างที่หนึ่งนะคะกรณที่สามของสองคูณกับกรณที่สามของ สาม เราก็จะต้องใช้ กรณแยก กรณที่ n ของ x คูณกับ กรณที่ n ของ y เท่ากับยุบเป็นกรณเดียวเป็นกรณที่ n เป็นกรณที่ n ของ x คูณกับ y นะคะ ดังนั้นนะคะกรณที่สามของสอง กับกรณที่สามของสามก็คือ กรณที่สามของสองคูณสาม ได้เท่ากับกรณที่สามของหก นะคะ ข้อที่สอง เหมือนกันนะคะข้อที่สองเหมือนกัน เท่ากับกรณที่สามของ ลบสองคูณสาม นะคะ ได้เท่ากับกรณที่สามของลบหก ข้อที่สาม เราก็จะต้องใช้กรณที่ n ของ x ส่วนด้วยกรณที่ n ของ y เขียนให้เหลือกรณเดียวก็คือ กรณของกรณที่ n ของ x หาร y อยู่ในกรณนะคะ ก็ได้เท่ากับ กรณที่ สามของเจ็ดสิบสอง ส่วนหก อ่ะเราก็คำนวณนะคะ เอา เจ็ดสิบสอง หาร หก นะคะ หก หนึ่งเป็น หก หก หนึ่งเป็น หก เจ็ด ลบ หก เหลือ สิบสอง นะคะ หก สอง สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือกรณที่สามของ สิบสอง สิบสอง ก็คือ สี่ คูณ สาม หรือ สอง กำลังสอง คูณ สาม นะคะ นั้นเราจะเห็นว่านะคะ เลขชี้กำลังคือ สอง แต่อันดับของกรณก็คือเท่าไหร่ สาม นะคะ เราไม่สามารถถอดกรณอันนี้ได้ เราก็เขียนไว้ก็คือกรณที่สาม ของ สิบสอง นะคะ ตัวอย่างที่ สิบสี่ ก็จะเป็นจำนวนหลายๆจำนวนเยอะขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่ สิบสี่ เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าข้อที่หนึ่งนะคะ สอง square root สอง บวก ห้า square root สอง ลบ สี่ square root สอง การเขียนติดกันแบบนี้หมายความว่าจำนวนสองจำนวนคูณกันอยู่นะคะ หมายความว่า สอง คูณ square root สอง นะคะ ห้า คูณ square root สอง สี่ คูณกับ square root สอง นะคะ การที่จะเขียนจำนวนนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย จะต้องใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ สมบัติการแจกแจงบอกว่าถ้า a คูณ b บวกกับ a คูณ c นะคะ ตัวร่วมคือ a เราจะดึงออกมาไว้ข้างหน้า วงเล็บก็คือ b บวกกับ c ดังนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าจำนวนนี้นะคะ ตัวร่วมก็คืออะไรคะ ลบ เอ่อ ตัวร่วมคือ square root สองนะคะ เราก็ดึง square root สองมาไว้หน้าวงเล็บนะคะจำนวนแรกนะคะ ก็คือ square root สองคูณสอง จำนวนที่สองก็คือ ห้า จำนวนที่สามก็คือลบสี่นะคะ ทีนี้โดยปกติเวลาตัวร่วมที่คูณเนี่ยมันสลับที่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เอามาไว้ข้างหลังวงเล็บได้ แต่เราก็คำนวณก่อนว่า สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดลบสี่ได้เท่าไหร่คะ ได้สาม ก็กลายเป็นสาม square root สอง นะคะ ข้อที่สอง สี่ square root สาม บวกกับ สอง ส่วน square root สาม นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ตัวส่วนคือ square root สาม ส่วน สี่ square root สาม ตัวส่วนคือหนึ่ง เวลาเราบวกลบเศษส่วนเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ เพราะตัวส่วนของข้อนี้ก็คือ สี่ คูณ square root สาม เสร็จแล้วเราก็จะต้องเอา square root สาม คูณทั้งเศษแล้วก็ส่วน บวกด้วย สอง ส่วน square root สาม เพราะฉะนั้น สี่ สี่ คูณ สี่ square root สาม คูณ square root สาม ส่วนด้วย square root สาม บวก สอง ส่วน square root สาม จะเห็นว่า square root สาม คูณ square root สาม นะคะ ก็คือ สี่ คูณ square root สาม ยกกำลังสอง ส่วน square root สาม บวก สอง ส่วน square root สาม เลขชี้กำลังที่อยู่ในกรณนะคะ เท่ากับอันดับของกรณ คือถ้าไม่เห็นตัวเลขก็คือกรณที่สองนะคะ เพราะฉะนั้น square root สามกำลังสองก็คือสามนะคะ ก็คือสี่คูณสามส่วน square root สามบวกด้วยสองส่วน square root สาม สี่คูณสามเป็นสิบสอง ตอนนี้เราจะเขียนตัวส่วนแค่ตัวเดียวคือ square root สามบวกกับสองนะคะ กลายเป็นสิบสี่ส่วน square root สาม แต่เนื่องจากว่าจะสังเกตว่าตัวหารเป็น square root นะคะ เราก็จะต้องคูณ square root สามทั้งเศษแล้วก็ส่วนนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้กลายเป็นสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่ square root สามส่วนด้วยสาม อันนี้คือคำตอบนะคะ ตัวอย่างที่สิบห้านะคะ จะเห็นว่าวงเล็บสองวงเล็บคูณกัน อันนี้เราก็สามารถใช้สมบัติการแจกแจงได้เหมือนกันนะคะ สาม square root ห้า บวกกับเจ็ด square root สอง คูณกับ square root ห้าลบสาม square root สอง เท่ากับนะคะ แล้วเราก็มองว่าอัน เรามองว่าอันนี้คือตัวร่วมกันแล้วกันนะคะ แล้วเราก็จะเอาแจกแจงเข้าไปในวงเล็บ เพราะฉะนั้นตัวร่วมใหญ่หน่อยก็คือสาม square root ห้าบวกกับเจ็ด square root เจ็ด คูณกับ square root ห้า ลบ สาม square root ห้าบวก เจ็ด อันนี้เลขสองนะคะ square root สอง คูณกับสาม square root สอง เสร็จแล้วมันก็จะเป็นใช้สมบัติการแจกแจงอีกรอบหนึ่งนะคะ แจกแจงเข้าไปนะคะ อย่างนี้นะคะ ดังนั้นก็กลายเป็น สาม square root ห้าคูณ square root ห้า บวกกับ เจ็ด square root สองคูณ square root ห้า ลบ ลบนี้เดี๋ยวใส่วงเล็บคั่นไว้ก่อนนะคะ จะเห็นว่า ถ้าเราสลับสาม square root สองมาไว้ตรงนี้นะคะ สถานะของสาม square root สองก็คือลบใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นลบ สาม square root ห้าคูณกับสาม square root สองลบ เจ็ด square root สองคูณสาม square root สองอ่าเราจะเห็นว่าพจน์แรกนะคะ พจน์นี้นะก็คือ สาม คูณกับ square root ห้ายกกำลังสองบวกกับ เจ็ด ก็เอา สองครูใช้จุดแทนการคูณนะคะ ห้า ในกรณนะคะ ตามทฤษฎีที่เราใช้เนาะ ลบด้วย สาม สามคูณสามเป็น เก้า นะคะ เราก็เอาจำนวนที่อยู่ในกรณมาคูณกันก็คือ ห้าคูณสองหรือสองคูณห้าก็ได้นะคะ แล้วก็ลบด้วย เอาเจ็ดคูณสามกลายเป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ square root สองยกกำลังสองนะคะ ต่อไปก็คือ square root square root ห้ายกกำลังสองก็คือ square root ห้ากำลังสองแบบนี้ได้ ซึ่งก็คือเท่าไหร่คะห้านะคะ ก็กลายเป็น สาม คูณกับ ห้า บวกกับ เจ็ด คูณ square root สิบ ลบ เก้า คูณ square root สิบ ลบ ยี่สิบเอ็ด คูณ สอง ผลลัพธ์ก็คือ สิบห้า บวกกับอ่านักเรียนเห็นจำนวน สองจำนวนนี้ไหมคะ เราก็จะเห็นว่าเราใช้สมบัติการแจกแจงอีกรอบหนึ่งได้นะคะ ก็คือ เจ็ด ลบ เก้า คูณกับ square root สิบ แล้วก็ลบด้วย สี่สิบสอง เราก็เอา สิบห้า มันคือ สิบห้า ลบ สี่สิบสอง แล้วก็บวกกับลบ สอง square root สิบ ลบ สอง ก็คือ เจ็ด ลบ เก้า ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาหา สิบห้า ลบ สี่สิบสอง สิบห้า ลบ สี่สิบสอง ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบห้า อ่ะ สี่สิบสอง ลบอะไรคะ สิบห้า อันนี้ สาม สิบสอง ลบ ห้า เหลือ เจ็ด สาม ลบ หนึ่ง เหลือ สอง นะคะ น้อยลบมากติดลบ ก็กลายเป็นลบ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ลบ ลบชนบวกตรงนี้กลายเป็นลบนะคะ ก็เป็นลบ สอง square root สิบ